ตอนนี้ปลา FC เริ่มมาแบ่งเอาไปเยอะละ ตอนนี้จะเป็นสายฮิปโปกับลูกนอกครึ่งตัวหางกับ PM สั่งใน Lazada ก็ได้ครับ ร้านลุงนภาออนไลน์ พวกนี้เป็นปลาได้ว่ายน้ำมาแล้ว เขี้ยวกำลังหมาดๆบางตัวก็เขี้ยวยาวแล้ว เราหมักน้ำไปแคลเซียมเรียบร้อย เป็นสูตรเฉพาะ เอาไปกัด2ตัวก็ชนะละFC ก็มาเอาไปวันนี้ใกล้จะหมดละไอ ฮิปโป สายฮิปโป จับขึ้นมาเยอะไม่ได้เลี้ยงไม่ไหวเพราะว่ามันต้องได้เอามาหมักมาพาน